ทุกคนครับ ตอนนี้เรากำลังเจอบางสิ่งบางอย่างภายในโรงเรียน ที่เรียกว่า ร่างทรง
ใช่ครับ ซึ่งเราได้เจอร่างทรงนั้นจากโลกอีกใบ โลกที่มีชื่อว่า โซเชียล
เจ้าแม่โควิด challenge ทุกคนเนี่ยเราเพิ่งได้สายสิญจน์นี้มา ห้าร้อย เองทุกคนมันดีมากคือเราอะเพิ่งไปโรงพยาบาลมาเว้ยแล้วคือแบบไม่ต้องใส่แมสไม่ต้องล้างมือเลยคือมันสบายมากเลยนะคือจะไปต่างประเทศกันแล้วเว้ยคือแบบไม่ต้องกังวลอะไรเลยแค่มีสายสิญจน์ของเจ้าแม่แค่นี้ทุกคนก็ปลอดภัยแล้วค่ะ
สายสิญจน์โควิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาใหม่มาแรงราคา ห้าร้อย บาท ซื้อตอนนี้แถมฟรี น้ำมนต์ทั่วราชอาณาจักร ส่งฟรีทั่วประเทศ เพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้น ใครกลัวว่าจะเป็นโควิด ซื้อเตรียมไว้เลย รับรองไม่ติดโควิดแน่นอน
ตอนนี้เราได้ข้อมูลร่างทรงมาแล้วครับ เป็นนักเรียนม ห้า ห้อง เอ
ดีมากสารวัตรนักเรียน ไปตามตัวมันมาหน่อยสิ
รับทราบครับ เฮ้ยนั่นไง สุภัสราเรามีอะไรจะต้องคุยกัน
เฮ้ย พวกคุณเป็นใครเนี่ย เข้ามาในสำนักนี้ได้ไง ทุกคนคะ ใครก็ไม่รู้ค่ะทุกคน เข้ามาในห้องนี้ได้ไงก็ไม่รู้
พวกผมสารวัตรนักเรียน ขออนุญาตคุยกับคุณเรื่องร่างทรงครับ
ไม่ ฉันไม่คุยด้วย ฉันไม่ทำอะไรผิด คุณจะมาคุยอะไรกับฉัน ฉันไม่คุย
เราต้องคุยเรื่องพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของคุณ
ไม่ ฉันไม่ไป ทุกคนคะทุกคน ทุกคน
ขออนุญาตครับเชิญครับผมนะครับ
ฉัน
ขออนุญาตนะครับ
ไม่ผิด
เข้ามา
เธอจับอะไรฉัน ฉันจะเสกควายธนูเข้าท้องเธอ
เข้ามา
โอ้ยโอ้ยไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุณสุภัสราคุณกำลังทำผิดกฎหมายอยู่นะ
ฉันไม่ผิด ฉันเป็นร่างทรงโควิด ฉันสามารถรักษาคนให้หายได้
แต่สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ มันผิดพรบคอมพิวเตอร์ มาตรา สิบสี่ เนื่องจากทำให้ประชาชนตื่นตระหนก
เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตดำเนินคดีครับ
เธอพวกเธอลบหลู่ฉัน ฉันเป็นเจ้าแม่โควิด พวกเธอไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอก
อืม เลิกเล่นเป็นเด็กได้แล้ว
ผมขออนุญาตพาตัวไปห้องปกครองนะครับ
เสพสื่ออย่างมีสติ
มีที่มาและน่าเชื่อถือ
ใช้สติ
มีสไตล์ให้สตอม
ไป ไป
ปล่อยไงไม่
ไปลงไปไป
ไป